นี่เป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะครับ โอ้โห ไอเข้าเต็มเลย
ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกัน
อันนี้กำลังทำเมนูอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นหมึกไข่เด้งค่ะ
ชามนี้เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ลูกค้าเอาพิเศษ80 บาท
โอ้โห
พอดีมันไข่มันสุกกัน
อันนี้ก็คือราคาแปรผันทำท็อปปิ้งเนาะ
ค่ะ บางทีลูกค้าก็ขอเพิ่มอะไรเงี้ย
โอ้ขายจนน้ำซุปก็จะหมดแล้ว แสดงว่า มาจน ขอดน้ำสุดท้ายกันเลย
ใช่ไข่ หมึกไข่มีบางเป็นบางวัน
อ๋อ โอ้ดูหน้าตาน่าทานมากเลยครับ
ไข่ต้มไว้แล้ว
นี่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ 2 ชามนี้
ใช่ค่ะเหมือนกันเลย
80 บาทนะครับ
ค่ะ
เครื่องแน่นๆกันแบบนี้เลย หมึกไข่เป็นตัวๆเลยเนาะ
วันนี้ไม่น่าจะไม่มีหมึกไข่
อ๋อ เป็นหมึกธรรมดา
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่หมึกไข่
มีบางตัว
ครับ นี่นะครับ
แมลงช่วงนี้แมลงเยอะ
วันนี้ก็ตามหาร้านเด็ดมาฝากกันนะครับ เป็นร้านครัวแม่น้ำทิพย์ พิกัดเนี่ยเขาจะอยู่ที่บ้านบึงนะครับ ถ้าใครสนใจ
เป็น
เดี๋ยวแอดจะลงชื่อร้านไปให้ อันนี้กำลังทำอะไรครับ
อันนี้จะเป็นไข่เด้งค่ะ
โอ้โห ปั้นกันเป็นก้อนๆ และนี่ก็คือ
อันนี้เป็นชามเด้งค่ะ
เดี๋ยววันนี้แอดมาช้าไปนิดนึงนะครับ ประมาณ2 โมงแล้ว เกือบแล้ว เกือบจะไม่ได้ชิมแล้วครับ
แต่น้ำมันใกล้ จะลงไม่ค่อยได้แล้ว
ครับ หลังจากนี้ก็ ปิดรับออเดอร์แล้วมั้ง
คะ
ออเดอร์ก๋วยเตี๋ยว
ยังนะคะ บางทีก็มีเมนูอาหารอื่นก็
อ๋อยังขายอาหารต่อ
ใช่ค่ะ
ปิดกี่โมงครับ
3:30
3:30อ๋อคือก๋วยเตี๋ยวหมดก็ยังมีเมนูอาหารตามสั่งต่อเท่าที่แอดดูนะครับอาหารตามสั่งที่นี่ก็ ชามเริ่มเลย
มือหนัก
นะครับบอกมือหนัก มือหนักเฉพาะตอนทำลวกก๋วยเตี๋ยวตอนผัดอาหารตามสั่งนะ <laughs> แม่ค้าคงงงครับวันนี้อยู่ๆมีคนมาถ่ายเฉย พอดีแอดติดตามเพจมาสักพักหนึ่งแล้วครับได้โอกาสมาก็เลยมาครับวันนี้
น้องมันต้มนาน ถ้าต้มนานมันก็จะสุก
อ๋อก็คือต้องเลือก เอาลูกเด้งๆ
ใช่ พอดีน้องสาวมาช่วยไงก็ปั้นเขาไม่ค่อยได้ปั้น
อ๋อ โหไข่เยิ้มๆเลยครับนี่ ดูนะครับพี่กำลังทำอยู่
โอ้ลืม
มาแล้วครับชามเด้ง
พอดี
ชามนี้เท่าไหร่นะชามเด้งเนี่ย
60 บาทค่ะ
60 บาทนะครับนี่
เลือกเส้นได้
หมู เกินขีดแน่นอน
มันช่วงนี้น้ำมันแห้งมันก็จะ
ครับ ฝนกำลังจะตกแล้วครับไม่เป็นไรน้ำกำลังจะมาแล้ว <laughs> มีร้านดีร้านเด็ดที่ไหนแอดก็จะพยายามไปเสาะหามาให้ได้ชมกันนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ใหม่ประจำช่องนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วย
ได้หมึกไข่ อันนี้จะปรุงชามเด้ง
ก็จะปรุงกันชามต่อชามเลยเนาะ จะไม่มีปรุง รอไว้นะครับ มากันแบบไม่มีการเตรียมกันไว้นะครับ แอดบุกมาถึงร้านเลยวันนี้ <laughs> แม่ค้ายังงง <laughs> อันนี้ก็คือขายแบบนี้ทำแบบนี้เลยนะครับ เปิดมานานยังครับเนี่ย
ประมาณ1 ปีได้นะคะ
1 ปี
เริ่ม
แอดก็ภาวนาว่าให้ได้ครบนะครับ มาแล้วครับหมึก ดูนะครับโอ้โห หน้าตาผ่านแล้วต้อง ดูรสชาตินะ
รสชาติ มะนาวสด
ดูรสชาติว่าจะผ่านหรือผ่านเลยไปนะครับ หยอกนะครับหยอก เดี๋ยวแม่ค้าเสียใจนะ <laughs> อ๋อก็จะมีเกี๊ยวกรอบแบบนี้โรยหน้าด้วย นี่นะครับอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม นี่มาดูเมนูนี้กันต่อ อันนี้เขาเรียกว่าเมนูไข่มังกร
อันนี้หมึกไข่เด้งค่ะ
หมึกไข่เด้ง ถ้าไข่มังกรนี้จะเป็นลูกใหญ่ใช่ไหมอ๋อ ดูความน่าทานของไข่นะครับไข่นี้แบบ เป็นยางมะตอยเอ้ยยางมะตูมเลย มาแล้วก็อดใจกันนิดนึงนะครับเพราะว่าแม่ค้าปรุงกันชามต่อชามเลยเนี่ย ปรุงกันแบบสดๆ แสดงว่าเมนูก๋วยเตี๋ยวนี่ขายดีมากเนาะ เพราะว่าแค่บ่ายสองนี่จะหมดแล้วนะครับ น้ำซุปหมดอ่ะคิดดู นี่เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้หน้าตาน่าทานมากอันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้70 บาทค่ะพี่
70 บาทนะครับหมึกให้เป็นตัวๆเลย นี่
เออมี
อันนี้คือ
ไข่มังกร
มาแล้วครับไข่มังกร
พอดีน้ำมันแห้งแล้วก็เลยแบบต้มยาก
ครับ
ส่งได้ไหม
ไม่ว่ากันครับว่าวันนี้แอดมาช้าเองเนาะอันนี้ก็คือของผมเนาะ
ใช่ แล้วมีร่มไหมอ่ะ รถมีร่ม
ลูกค้าขึ้นรถไม่ได้แล้วฝนตกแรง
เดี๋ยวหาร่มให้ค่ะ
วันนี้มากับสายฝนกันเลยทีเดียวครับ
โอ้โหเล็กมาก ก่อน ถ้าจะขุ่นหนูต้องเอาเลือดขึ้นแต่ว่ายังไม่มีเวลาเอาเลือดขึ้น
ขายดีไม่ดีคิดดูครับต้องขอดน้ำกันเลยนะ โอ้ ต้มยำไข่มังกรนี้70เนาะ
ใช่ค่ะพี่
โอ้โห กระเทียมเจียวหน่อย แล้วก็ นี่นะครับ ขาดไม่ได้เลยโอ้โหพอเสร็จแล้วออกมาหน้าตาดูดีเดี๋ยวไปชมกันที่โต๊ะครับ นี่นะครับครัวแม่น้ำทิพย์ นี่นะครับแอดได้มาแล้วครับ เป็น เมนู แต่ขอดูโพยแป๊บหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่มังกรนะครับ ชามนี้ เป็น ก๋วยเตี๋ยวหมึกต้มยำไข่เด้งนี่นะครับโห อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวชามเด้งต้มยำนี่นะครับ โหสุดยอด ลองมาชิมกันดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง รสชาติโดนดูนะ นี่นะครับ โอ้โหลื่นนี่หมึกเป็นตัวแบบนี้ ดูเส้นนะครับ นี่ เดี๋ยวลองชิมเลย ดูว่า โอ้ เยี่ยมครับ ไม่ผิดหวังร้านนี้